สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มาเพชรยนต์นะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด นะฮะ เดือนสิงหา สองห้าหกห้า นะฮะ เวลาประมาณ สิบโมงกว่าๆนะฮะ วันนี้ก็จะพามาชมในส่วนของตัวรถกระบะปลดระวางนะฮะ ก็คือเจ้าตัว Toyota Hilux Revo สองจุดแปด จี นะครับ Prerunner เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก สี่ประตูคันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นรถนะครับที่ปลดระวางมาจากหน่วยงานนะครับ รถมือเดียวนะครับนะสภาพเดิมๆไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะรุ่นนี้นะสีนี้ก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับนะครับย้ำอีกครั้งนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับมะเพชรยนต์หรือว่าเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับมาทดลองขับกันได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะครับ อ่านะฮะก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Revo สองจุดแปด จี คันนี้นะครับก็รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะคันนี้นะครับก็เป็นโฉมสุดท้ายนะฮะก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมหน้าหล่อนะก็ยังได้เป็นโฉมแบบ เขาเรียกอะไรหน้าปลาดุกบ้างหน้าแหลมบ้างนะฮะคันนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดของเครื่อง สองจุดแปด นะฮะไฟหน้าเขาให้มาเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ Daytime Running Light ไฟหรี่ไฟเลี้ยวโคมไฟเดียวกันเลยแล้วก็ มีกระจังหน้านะฮะก็จะเป็นแบบสีโครเมียมสองชั้นแบบนี้นะฮะคิ้วฝากระโปรงหน้าก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับมีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับใส่มานะครับในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะเลขทะเบียนนะครับห้ากไก่มม้าเจ็ดแปดเจ็ดสามกรุงเทพมหานครนะครับ อ่านะฮะคันนี้นะครับก็เป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ สองจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับเป็นตัวเครื่องบล็อก หนึ่ง จี ดี นะครับ อ่าในส่วนของตัว ด้านข้างนะฮะแก้มนะฮะ นะตัวแก้มกันชนหน้านี่คือแนบสนิทกันเลยนะ นะไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงนะเป็นรถเดิมๆเลยนะฮะคันนี้ให้มาเป็นยาง Thunder นะครับยางยี่ห้อ Thunder นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ายางปีใหม่แล้วด้วยนะครับนะล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด สีอลลอยนะครับนะเป็นดิสเบรกคู่หน้าด้วยนะฮะดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะฮะลูกค้า นะสวยๆเลยในส่วนของตัวรายละเอียดช่วงล่างนะครับ นะ ตัวปีกนกนะครับลูกมงลูกหมากนะครับยังอยู่สภาพดีอยู่เลยนะฮะโช้คนะครับรอยไม้จากโรงงานยังอยู่ครบอยู่เลยนะฮะนะตัวรถแบบบางๆมากนะครับในส่วนของตัวบันไดนะครับจะเป็นบันไดสีดำด้านแบบนี้เลยนะสวยๆเลยนะแทบไม่มีริ้วรอยนะฮะลูกค้านะโลโก้นะครับข้างประตูก็จะเป็นโลโก้ Hilux สองจุดแปด นะกระจกพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับใส่มาเป็นสีโครเมียมนะฮะ อ่าแล้วก็ในส่วนของตัวเบ้าเปิดนะครับจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคันนี้ให้เป็นกุญแจ Smart Entry แล้วนะครับ นะกุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีโลโก้ Hilux ด้านหลังเป็น Smart Entry แล้วนะฮะเป็น Push Start ด้วยนะกระจกก็จะเป็นกระจกเดิมนะครับยังไม่ติดฟิล์มมาให้นะครับ อ่าในส่วนของตัวภายในนะครับแผงประตูให้มาเป็นสีดำนะครับนะแล้วก็กระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานเลยด้วยอ่าเซ็นทรัลล็อกที่ล็อกกระจกนะครับ พับปรับกระจกพับปรับไฟฟ้าเลยแล้วก็เบาะจะได้เป็นเบาะไฟฟ้าเลยนะครับฝั่งคนขับ อ่าหนังเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้นะฮะเดินได้ได้สีขาวก็เบาะก็ถือว่าสภาพแบบกริบๆเลยนะฮะ Push start ด้วยนะครับไมล์คันนี้ใช้งานไปที่ สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับพวงมาลัย multifunction cruise control มาให้ด้วยนะฮะแอร์แบ็กนะครับได้เป็นเจ็ดใบเลยนะแล้วก็ในส่วนของตัว เครื่องเสียงนะครับจะเป็นแบบ touch screen นะครับ นะมี Navigator มาให้ด้วยอันนี้ก็คือเป็นตัวเครื่องเสียงของ Toyota เลยนะครับ มี Navigator มี Bluetooth ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี ได้หมดเลยนะครับแอร์จะเป็นแบบออโต้นะครับ มีในส่วนของตัว วี เอส ซี การลื่นไถลมี A off นะครับ A off ก็คือ Start Stop เวลาแบบจอดไฟแดงนะครับถ้าเราเปิดตัวนี้ก็เครื่องยนต์ก็จะ หยุดทำงานแต่ว่าในส่วนของตัวแอร์อะไรทำงานอยู่นะครับนะเกียร์ออโต้หก speed นะครับ Eco Mode Power Mode มาให้อ่านะครับรายละเอียดตัวรถนะครับเดิมๆเลยนะครับเนื่องจากเป็นรถหน่วยงานนะนะตัวตะเข็บรอยเม็ดอาร์ตนะครับ นี่เลยกลมเลยนะครับไม่มีการตัดต่อแน่นอนนะครับสามารถตรวจสอบประวัติกับทางศูนย์ได้เลยนะฮะลูกค้านะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวน็อตแก้มนะครับ แบบไม่มีขยับเลยนะครับนะตัวน็อต ในส่วนของตัวประตูด้านข้างนะครับสวยๆไม่มีขยับเลยนะ แล้วก็มาดูในส่วนของแถวที่สองนะครับเบาะก็สามารถยกนะครับพับขึ้นได้สามารถใส่ของใส่ของอะไรได้นะครับ นี่เลยนะฮะ เบาะก็สามารถนั่งได้ประมาณสามคนด้านหลังนะครับมีแอร์มาให้ด้วยนะครับช่องแอร์ด้านหลังมาให้ด้วย นะเพดานนะครับก็จะเป็นสีเทาแบบนี้ นะพวงมาลัย multifunction cruise control นะฮะสวยๆเลยนะภายในสวยมากคันนี้นะครับนะลูกค้าท่านใดที่ชอบดูคลิปนี้แล้วชอบก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับมะเพชรยนต์หรือว่าเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับในส่วนของตัวคัสซีนะครับสีดำเมี่ยมเลยนะครับไม่มีสนิมเลยนะสวยๆเลยนะครับตัวรถนะกระบะเดิมๆแต่ว่ามีแคลรี่บอยมาให้ด้วยนะครับ นะสะดวกสบายเลยสำหรับลูกค้าไว้ใช้แบบขนของนะครับขายของอย่างนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับไฟท้ายเขาให้มาเป็นไฟท้ายแบบ หลอดไส้นะครับธรรมดานะครับนะมีโลโก้ Hilux ตัว G นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยไฟเบรกดวงที่สามก็จะเป็นแบบ อ่า แอล อี ดี แล้วนะครับกันชนด้านหลังนะครับแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับเป็นสีโครเมียม ในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะตัวเฟืองท้ายนะครับโช้คไม่มีเยิ้มนะไม่มีเยิ้มเลยเดิมๆเลยนะครับลูกค้า สวยๆนะครับการันตีได้เลยว่าซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับไม่มีประวัติย้อมแมวมาแน่นอนนะครับสามารถตรวจสอบประวัติได้เลยนะครับเป็นรถที่ปลดระวางจากหน่วยงานนะครับนะคันนี้ข้อดีของเขาก็คือสามารถนะครับตรวจสอบประวัติแล้วก็ในส่วนของตัว maintenance นะครับตามระยะแน่นอนนะครับตัวนี้ อ่าในส่วนของตัว คู่มือต่างๆอยู่ครบนะอยู่ครบหมดเลยนะ คอนโซลสวยๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะลูกค้านะครับคันนี้นะ detail อีกทีนะครับก็เป็น อ่า Toyota Hilux Revo สองจุดแปด G Prerunner นะครับ เกียร์ออโต้สี่ประตูนะครับปี สองพันสิบหก ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับย้ำอีกครั้งนะ ห้าแสนแปดหมื่น บาท ไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับลูกค้าท่านใดชอบนะครับนะเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยดอกเบี้ยนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า สำหรับปี สิบหก นะครับอ่ะเพื่อไม่ให้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของเจ้าตัว Revo นะครับ สองจุดแปด G คันนี้นะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมคันนี้นะครับก็เป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ สองจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะตัวเครื่องนี่แบบแห้งสนิทเลยนะครับไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องเลยนะฮะลูกค้านะคันนี้ก็ จะเป็นรถนะครับเดือนตุลานะครับ ปี สองพันสิบหก นะแบตใหม่คันหน้าเดิมๆเลย คันหน้าเดิมๆนะครับรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับก็รีบติดต่อมาหาผมเลยนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับหรือว่าเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะครับตั้งอยู่ที่ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับนะก็คันนี้ก็ราคาขายอยู่ที่ ห้าแส แปดหมื่น บาทเท่านั้น ไม่ใช้งานไปที่ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับ เป็นรถ Toyota Revo นะครับ สองจุดแปด G Prerunner Gear Auto ปี สองพันสิบหก นะครับนะก่อนก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ